ครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เราจะเจอกับที่หนึ่งของกลุ่ม A นะครับ ก็คือซาอุดิอาระเบียครับ ก็ถือว่าเป็นประเทศตะวันออกกลางอีกทีมหนึ่งนะเพราะอยู่คนละกลุ่มแต่ต้องมาเจอกันใน ฐานะมืออันดับหนึ่งของทั้งสองกลุ่มมาเจอกันนะครับ ของเราอยู่กลุ่ม B ก็ซาอุดิอาระเบียก็มีผลการแข่งขันเป็นที่หนึ่งว่าเราจะเจอกับซาอุดิอาระเบียในวันพรุ่งนี้ครับ ก็ตาม อันดับนะครับ ตอนนี้เราเราก็มองว่า เราก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นมาบ้างนะครับก็ได้ดูในช่วงที่แข่งกันในแต่ละวัน ถือว่า โดยฝีมือ การเล่นเนี่ยต้องบอกว่ามีมีความเหนียวแน่นโดยเฉพาะมือมือสองที่ผมเห็น มือหนึ่งก็เป็นมือที่มีเรียกว่ามีประสบการณ์นะครับแข่งในระดับอาชีพเหมือนกัน ก็ถ้าบอกว่าต่างคนต่างเป็นที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ ต้องว่าพิสูจน์ฝีมือนะครับทดสอบฝีมือกันระหว่างทีมทีมเดวิสคัพไทยของเรากับทีม ซาอุดิอาระเบียในวันพรุ่งนี้ก็เชื่อว่าเราเราก็ยังเราก็ยังมั่นใจว่าตลอด สี่ วันที่ผ่านมานะครับสี่แมตช์เรามีผลงานที่ที่ดีนะครับคือชนะมาตลอด ก็เหลืออีกแมตช์เดียวที่จะเป็นการชิงอันดับนะครับก็มีการจัดอันดับ ถ้าตามฟอร์มแล้ว ผมก็คิดว่ามันมีทั้งแผนหนึ่งแผนสองเนาะถ้าออกมาเป็นเดี่ยวเราจบได้ทั้งสองแต้มก็ถือว่าเราก็ ทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ถ้าออกมาสูสีกว่านั้นอาจจะเป็นหนึ่งเท่านะครับ เดี่ยวก็ได้คนละแต้มก็ประเภทคู่เราก็ยังมั่นใจนะครับ ก็ยังเชื่อว่าด้วยความกดดันที่ลดลงมาหน่อยนะครับ ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเล่นกับจอร์แดนเจ้าภาพเนี่ยเราก็ผ่านความกดดันมาได้เพราะฉะนั้นอีกแมตช์เดียวที่นักกีฬาเราจะพยายามเล่นอย่างเรียกว่าเต็มที่นะครับ สู้สม สมศักดิ์ศรีของความเป็นนักเทนนิสทีมชาติไทยผมว่าเป็นเรื่องที่เราพยายามพูดคุยกันทุกวันนะครับหวังว่าในในวันพรุ่งนี้เราก็คงจะพยายาม ทำทุกแต้มให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ รอบชิงชนะเลิศนี่วางตัวผู้เล่นยังไงบ้างคะ
ครับก็ยังคิดว่ายังเป็นตัวหลักนะครับ เหมือนผู้จัดการทีมได้พูดถึงว่าตัวหลักเขามีของเราก็มีมือมืออันดับ มือสองของเราก็คือกสิทธิ์สำเร็จนะครับ แล้วก็มือหนึ่งก็คือ แม็กซิมัสพราพลโจรนะส่วนประเภทคู่เนี่ย เรามีทั้งแผนหนึ่งแผนสองนะครับถ้าเป็นไปตามแผนถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็วางปรัชญากับแม็กซิมัสก่อนนะครับ แต่ถ้าต้องเปลี่ยนแล้วก็จะต้องเป็นปรัชญากับกสิดิตซึ่งเราได้ลองใช้คู่นี้มาแล้วนะครับ ในรอบที่เจอซีเรีย ก็คิดว่าทั้งนักกีฬาที่เราวางไว้มีความพร้อมนะครับ ที่จะเล่นไว้ในแต่ละวันเราก็เชื่อว่านักกีฬาเรา <laughs> ลงมาสนามแล้วเนี่ยเขาก็เหลือว่าอีกแมตช์เดียวนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องมี งานแข่งขันต่อในในอาชีพ ก็หวังว่าพรุ่งนี้เป็นวันหนึ่งที่ทีมไทยเราจะสามารถเล่นได้เต็มฟอร์มนะครับ ครับ ครับ